สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกล้วย เอ้า อย่าหลีติล่ะ
<laughs>
คนสิถ่ายใส่ก็ยังหลีอยู่ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
น้องธันวา พระเอกประจำช่องแม่ต้อย อันนี้เป็นกล้วยไข่กำแพงเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยไข่กำแพงบ่แม่
จ้า แก่เต็มที่แล้วพี่น้องนี่ หน่วยกลมแล้ว ถ้าแก่กว่านี้มันก็สิแตก
มันสิแตกสุกเลยบ่
จ้า มันสิแตกสุก ก็สิมาพามาเปรียบเทียบพี่น้องการปลูกกล้วยไว้ขายนี่เนาะ กล้วยไข่นี่คือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะนี่
ต้นนี้มันลง
เออ ต้นที่สมบูรณ์ เหง้าสมบูรณ์ กะเครือกะสิประมาณนี้พี่น้อง ขายกะโลละ 10 บาท ประมาณ 5 กิโล ถึงบ่ดอกนี่
หนักอยู่นี่แม่
เออ 5-6 กิโลนี่ล่ะ เต็มที่ 6-7 กิโล หนึ่ง เออ เบิ่งนับหวีก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หวีบ่พี่น้อง สี่หวี ขายหวีละ 20 ก็สิได้ 80 บาทเนาะ บ่เกินนี้ดอกราคากล้วยไข่
แม่อยู่หั่นก็มีอันหนึ่ง
เออ การปลูกกล้วยไว้ขายนี่ก็บ่อยากแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกล้วยอันนี้ปลูกไว้กินน้อยๆ จักเหง้าสองเหง้านี่ดีอยู่ เปรียบเทียบใส่กับกล้วยน้ำว้าบาดนี้ไปเบิ่งกันจ้ะ นี่เครือที่ออกใหม่พี่น้องนี่ กล้วยใหม่คือกัน ปลูกรุ่นเดียวกัน มื้อเดียวกันก็ว่าได้กับกล้วยไข่เหง้านี่ นี่จ้ะ
คืออยู่ใกล้กันเลยแม่
อยู่ใกล้กัน อยู่ลุงปลูกใกล้ๆ กันเลย
มา
มันสิเครือใหญ่หวีใหญ่พี่น้อง ให้น้ำให้ปุ๋ยส่ำกันจ้ะ น้ำหนักดีกว่ากัน ขายก็ได้ราคา ราคาบ่ส่ำกล้วยน้ำว้าซ้ำพี่น้อง กล้วยไข่ได้โลละ 10 บาท อันนี้ได้โลละ 13 บาทจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครือใหญ่ต่อ นี่จ้ะ เครือละ 20 กว่าโลพี่น้อง มันกะรายได้มันก็ต่างกันอยู่เนาะ คือเฮาก็ขาย ถือว่าขายได้ราคาดีอยู่พี่น้อง สำหรับกล้วยอยู่สวนนี่ เพราะว่ามันหน่วยใหญ่หวีงามนำ แม่ค้าเพิ่นให้ราคาเองจ้ะ เฮาบ่ได้เว้าเอาราคา เพิ่นมาให้โลละ 13 บาท ขายตัดสามเครือก็ได้เงินพันแล้วพี่น้อง แต่ว่าสำหรับกล้วยไข่ตัดมาแล้วสามเครืองามๆ ได้เงิน 170 บาท
เฮ้ย เงิน 140 บาท
<laughs> มันต่างกัน มันได้น้อยกว่ากันครับท่านว่า ก็ถือว่า ถ้าสิปลูกไว้กินก็บ่ต้องปลูกหลายพี่น้องนะ ปลูกไว้หลายเกินอยู่ กล้วยไข่ กล้วยไข่ปลูกไว้หลายอยู่
อด มดกัด
มดกัด ย่างนำก้นแม่
อ้าว
เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยอันหนึ่งต่อ กล้วยเล็บมือนาง
นี่เด้ ลุงตัดไว้บ่นี่
ครับ กล้วยเล็บมือนาง
เดี๋ยวก็เมือนำ
เล็บมือนางนี่ราคาดีอยู่พี่น้อง ราคาโลละ 15 บาท แม่ค้าให้ส่ำกันกับกล้วยหอมทองจ้ะ แต่ว่า
ใส่กบ
สำหรับเล็บมือนางกับหอมทองนี่เปรียบเทียบกันก็คือ หอมทองน่าปลูกกว่าเด้อพี่น้อง มันสิเครือใหญ่ น้ำหนักหลายจ้ะ เครือหนึ่งก็ได้เกือบ 300 คือกันหอมทอง อันนี้มันก็
ใช่ล่ะ
เครือนี่มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็
กบบ่
ก็บ่สู้หอมทองคือกัน
ใช่ ให้เบิ่ง
ปลูกไว้บ่ต้องปลูกหลาย ปลูกไว้กินเจ้าของจ้ะ มันแซ่บ
ไปหาเองนะเนี่ย
ถ้าสิปลูกไว้ขาย ได้น้ำหนักดีก็คือ หอมทองกับเล็บมือนางนี่เลือกเอาหอมทองเด้อพี่น้อง ท่านว่าปิดไว้ซะ หันใจแฮงใส่คลิปแล้วล่ะคือ <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ คันสิเปรียบเทียบกับกล้วยไข่กับกล้วยน้ำว้าก็เลือกกล้วยน้ำว้า <laughs> พี่น้อง ก็แล้วแต่มักดอกว่า อันนี้คือผู้ที่ได้ขายมาแล้วนะจ๊ะ เปรียบเทียบกัน นี่ แต่ว่ามันก็กินแซ่บพี่น้อง น่าปลูกไว้กินอยู่จ้ะ กล้วยไข่ก็ได้ นี่ ขนาดกล้วยไข่ยังหน่วยใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้อง สมบูรณ์ดีจ้ะ น้ำเป็นน้ำบาดาลเด้อ ขึ้นมาหดพี่น้อง ใส่โซลาร์เซลล์ เพื่อพี่น้องเฮามาเบิ่งทีหลังเนาะ บ่ทันเห็น คลิปเก่าๆ ฝุ่นก็สิ ตั้งแต่ปลูกก็สิเป็นกากมันฮองก้นหลุมจ้ะ พ่อใหญ่ไส้ลาวปลูกกับลูกนั่นคือ ขุดหลุมใหญ่อยู่พี่น้อง ขุดหลุมใหญ่เติบอยู่ ก็เอาขี้หนูมาใส่ให้ แล้วก็ รอบสุดท้ายนี่เป็นก้อนเห็ดจ้ะ ก็บ่ได้ใส่ให้ดูดอกพี่น้อง 3 เดือน ประมาณ 3 เดือนมาใส่ให้เทื่อหนึ่ง ลูกออกดีแฮง กล้วยอันไข่ก็ได้ แถวนี้เป็นกล้วยไข่ทั้งเบิดเลยพี่น้อง แถวนี้สิเป็นน้ำว้าสลับกัน สองแถวทางนั้นก็สิเป็นน้ำว้า อีกแถวหนึ่งเป็นกล้วยไข่ฝั่งนั้น นี่จ้ะ แถวนี้อีกแถวหนึ่ง โลละ 10 บาท กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า 13 บาท กล้วยเล็บมือนาง 15 บาท กล้วยหอมทอง 15 บาทจ้ะ ต่อกิโลเด้อพี่น้อง ทางฝั่งนี้สิเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งเบิดจ้ะ ตัดปีออกไปนำ ปีก็บ่ได้ขายดอก เอาไปแบ่งพี่น้องกินจ้ะ ให้เพิ่นหมกกบหมกหนู ออกทุกเหง้าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ นี่ รอบนี้สิ 40 เครืออยู่ดอก คือทั้งเบิด แต่ว่ามันก็แก่บ่พร้อมกันพี่น้อง ก็พอดีแม่ค้าเพิ่นก็มาเอา เพิ่นก็ไปเฮ็ดขนมแล้วก็เอามาเว้นไว้โดนเติบ มันก็แก่ก็มาเอาใหม่นะจ๊ะ นี่ สิออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ะ น้ำว้าพื้นบ้าน นี่พี่น้องเฮาถามว่าเฮ็ดจั่งใดคืออันกล้วยบ่เป็นพาย มันปลูกใหม่พี่น้อง กล้วยใหม่ หลายๆ ปีไปมันก็สิเป็นคือกันนั่นล่ะ ว่าแต่อย่าให้มันขาดน้ำ กล้วย หดน้ำ ติดระบบน้ำให้จ้ะ นี่ อันนี้ปลูกหมากมังคุดไว้พี่น้อง ก็เลยเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง ติดระบบน้ำไว้นี่ กล้วยงามกว่าได้กินแล้วจ้ะ ได้ขายแล้วกล้วย ไปลูกไปเถียงปะ ปะ เดี๋ยวจั่งให้ลุงมาตัดกล้วยไข่ไปบ่มกิน รอบนี้บ่ขายแล้วพี่น้อง เอาไว้กินเจ้าของ กล้วยอันนี้นำ แก่แล้วจ้ะ กล้วยเล็บมือนาง ขายง่ายก็แม่นกล้วยน้ำว้าล่ะจ้ะพี่น้อง โพสต์ขายถ้ามันสุกคาเครือก่อน แม่ค้าก็โพสต์ขายในเฟซบุ๊ก ในหมู่บ้านจ้ะ บ่คู่กัน ขายแค่หวีละ 25 บาทจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีจ้า